สโมสรบางใหญ่ FC อะคาเดมี่นะครับก็ขอขอบพระคุณที่สโมสรเชลซีประจำประเทศไทยนั้น ได้ช่วยเหลือได้อนุเคราะห์ได้ให้โอกาสนะครับประสบการณ์ดีๆกับเด็กๆบางใหญ่ FC อะคาเดมี่นะครับทุกๆคนเลยแม้กระทั่งโค้ชของเราจะได้รับการอบรมจากสโมสรเชลซีโดยผ่านคาราบาวนะครับ วันนี้พวกเราก็นะครับส่งใจนะครับให้นะครับอวยพรให้กับสโมสรเชลซีให้ประสบความสำเร็จนะครับ ในวาระนะครับสี่ร้อย สี่ร้อยสิบสี่ สี่ร้อยสิบสี่ปีนะครับ เอาละมาแล้วเต็มตัว
Happy birthday
ยังยังยังหนึ่ง
ไปไปกินได้หมดอาจารย์
ร้อยสิบสี่ปีครับ เป่าอย่าเป่าอย่าเป่าลูกเหม็นปาก อาเต็มตัวหนึ่งเออดีดีดี หนึ่งสองสาม Happy birthday Happy Day to you ตบมือให้เป่าแล้วเนี่ย โอเคอันหนึ่งสองสามนะครับขอให้เชลซีมาอ่ะแต่ละคนพูดนะครับหนึ่งสองสาม
ขอให้เชลซีมีความสุข
โอเคครับโอเคนะครับ
ขอให้เชลซีได้แชมป์ขอให้เชลซีมีความสุข
อ่าโอเคตบมือให้กับเชลซีหน่อย เอาไปวิ่งไปหากล้องทีละคนวิ่งไปหากล้องทีละคนครับอ่าพูดให้กับเชลซีเลยอ่ะหนึ่งสองสามเลย
ดีด้าดีด้าพูดดิพูดดิขอให้เชลซีได้แชมป์ครับขอให้เชลซีได้แชมป์ขอให้เชลซีมีความสุขครับ
อ่า เออไปเลย
ขอให้ได้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก
อ่าแล้วไปต่อเลยต่อเลยเร็ว
พรีเมียร์ลีก
ต่อแล้วต่อแล้ววิ่งต่อเลยเร็ว
ขอให้ขอให้ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกครับ
อ่าได้ครับนี่ได้แบ่งกันแบ่งกัน
ขอให้เชลซีมีร่างกายแข็งแรงครับ
อ่าใครต่อครับเราเร็ว
ขอให้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกครับ
อ่าใครต่อเร็ว
ขอให้เชลซีมีความสุขมากครับ
ครับใครเอ่ยใครเอ่ยเร็วหมดยัง
ให้เชลซีเป็นแชมป์ตลอด
ครับใครเอ่ยใครเอ่ย
ขอให้เชลซีมีตังค์ซื้อตัวครับ
เอ้ยใครต่อครับเร็ว
ขอให้มีความสุขและประสบความสำเร็จครับ
ครับใครอีกเร็วมาเร็วหมดยังครับก็ขอขอบคุณเชลซีทุกอย่างครับที่ทำให้เด็กๆบางใหญ่มีวันนี้นะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองแล้วก็เราก็จะนะครับเชียร์นะครับแล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจกับสโมสรเชลซีตลอดไปนะครับขอบคุณครับ อ้าวไปเค้กไป